บาร์เซโลนา full team ปะทะทีมชาติไทย พบกัน เจ็ด สิงหาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
อยู่กับรายการช้างโร้ดทูแชมเปี้ยนช้างเส้นทางสู่แชมป์ special ค่ะ
เย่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 โอ้โหวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะฮะต้องรีแชร์คนสวยของพี่
ค่ะ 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 พี่ชายสุดหล่อของน้องรีแชร์
นะครับวันนี้เนี่ยมานอกสถานที่ครับกับกิจกรรมโอ้โหต้องว่าน่าสนใจมาก
ใช่แล้ว
แล้วก็รู้สึกสดชื่นจังเลยหลังจากที่อยู่แต่ในสตูอึดอัดเหลือเกิน
ใช่ไหมอันนี้ว่าสูตรกลิ่นอายธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร
เออ เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
เอาไม่ถึงขนาดนั้น แต่มีต้นหญ้าอะไรต่างๆนานา
ใช่แล้วครับและแน่นอนครับแต่งตัวอย่างนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปตีกอล์ฟแน่นอน
แน่นอนที่สุด
นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในงานต้องงานใหญ่ด้วย
งานใหญ่คือรายการเราเจาะเกาะติดใช่ไหมคะเจาะเกาะติดเป็นไงล่ะ
อืม
<laughs> ของบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ด้านหลังของเราค่ะเป็นการรวมตัวกันของแฟนคลับระหว่างเรอัลมาดริดไทยแลนด์แฟนคลับแล้วก็บาร์เซโลนาไทยแลนด์แฟนคลับ
เน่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  ครับ ถูกต้องฮะวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับมาติดตามนะฮะน้องๆของแฟนคลับของทั้งบาซ่าและก็มาดริดด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในรายการช้างโร้ดทูแชมเปี้ยนของเรานะครับแน่นอนครับรายการนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง
อืม น้ำดื่มช้างสะอาดใสมั่นใจได
โซดาช้าง
้เปิดรับความแซ่บเปิดโซดาช้าง
เยี่ยมยอดมากค่ะหลีแชร์
ที่สุดเลยค่ะ
นานๆนะพี่จะได้เห็นเธอนะคะใส่ชุดสปอร์ตสปอร์ตอย่างนี้
ขาวไหมพี่
ขาวมาก
ถุงเท้า
ขาเธออะนะฮะต้องบอกว่าขาวจริงๆเลย
<laughs> พี่ใช้ก็เหมือนกัน
ดู
ดูอึดอัดมาก
อึดอัดมากครับเพราะว่ากางเกงเอามาให้กูตัวแค่นี้เอง
<laughs>
แล้วถ้าเกิดเอ่อประธานโทษปืนใหญ่อาร์เซนอลหลุดออกไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
แน่ใจเหรอว่าปืนใหญ่
แชร์จะดูถูกพี่
เออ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 
เดี๋ยวดูลีลาในสนามเห็นลีลาในสนามพี่วันนี้แล้วแชร์จะหนาว
เออแค่หายใจยังลำบากเลยจะไปเล่นกับเขาด้วยเดี๋ยววันนี้อ่า
เดี๋ยววันนี้ครับ มีข่าวมีกิจกรรมไปดูน้องๆของแฟนคลับทั้งสองทีมเตะบอลกัน
ใช่ เป็นเอลกลาซิโก้แบบครั้งแรกของเมืองไทยเลยนี่นี่นี่
โอ้โห รายการช้างโร้ดทูแชมเปี้ยนไม่พลาดแน่และอย่าลืมนะบาซ่ามาเมืองไทยด้วย
ใช่แล้ววันที่เจ็ดสิงหาคมก็คือสัปดาห์หน้านี้อ่า
อืม อืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาถามเจาะลึกแฟนคลับว่าเขารู้สึกคิดเห็นยังไงบ้างนะคะรวมทั้งเดี๋ยวช่วงเบรกสุดท้ายห้ามพลาดเลยอยู่พี่ชัยจะลงแข่งด้วย
อืม ใช่ บอกเลยว่าเอาไม่อยู่
<laughs> หมายถึงเขาเอาพี่ไม่อยู่
ถูกต้องแค่สตั๊ดพี่ก็กินหมดทั้งสนามแล้ว
<laughs> ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้นี่ไม่ได้ซื้อครับเมสซี่ให้มากับตัวเลยตอนแข่งจบเอลกลาซิโก้
นี่ ขนาดนั้นเลย
เอสเมสซี่เดินมาใช้นายแน่มาก
เออ
ถอดให้กับตัว
นี่นี่นี่
เดี๋ยววันนี้ใส่อาดิซิโร่ลงไปลุย
เออเออ
เอ
เออเออลองดูว่าลีลาเป็นยังไง
อ นะแต่ว่ามานั่งอยู่ตั้งนานที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
อื่นนะ
คือเขายังไม่ได้บอกชื่อสนามชื่อสถานที่เลย
สนามสนามแฮปปี้ เอฟ ซี รัชดาซอยสิบแปด
Happy เอฟซีรัชดาซอยสิบแปดนะครับถ้ารัชดาซอยสี่ก็อีกที่หนึ่ง
อืม อีกที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งอีก
นะฮะ
feel หนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็บอกว่าบรรยากาศสวยงามมากขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วย
ใช่แล้วค่ะแต่ตอนนี้เรามาเฉลยผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนพี่ชัย
สัปดาห์ที่แล้วคำถามในการร่วมสนุกกับเราถามว่าอะไรจ้าลิแชร์
นิทรรศการของช้างจัดขึ้นครั้งต่อไปที่ไหนคำตอบก็คือดูเฉลยเลย
อืม อืม ไป
ข้อ บี ค่ะสยามพารากอนนั่นเอง
สยามพารากอนก้อนๆนะฮะผู้โชคดีที่ตอบถูกสัปดาห์ที่แล้วนี่แจกกระป๋องกระเป๋าด้วย
ค่ะ ใช่
เออบัตรบัตรเข้าชมด้วย
อัพ ถูกไปดูสองรางวัลแรกก่อนนะคะสำหรับบัตรบาซ่านะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้เลยศูนย์
อืม
แปด เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หกช้างช้างช้างและศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สาม สี่ช้างช้างช้างค่ะได้รับไปเลยคนละสองใบ
นะฮะท่านละสองใบนะครับพาแฟนพาญาติพี่น้องไปดูได้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วยังมีอีกรางวัลกระเป๋าอเนกประสงค์กับผ้าพันคอช้างบาร์เซโลนาเอเชียทัวร์สองรางวัลนะฮะก็คือ
อ่า แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีบนหน้าจอนี้ค่ะเย
อ่า ตามนั้นไปเลยอ้าวสัปดาห์นี้ไม่มีแจกแล้วออกนอกสถานที่
้ มีสิ
เอามีเหรอ
แจกเหมือนเดิมสองรางวัลรางวัลละสองใบ
จ้า
อ่าคำถามยากนิดหนึ่ง
คำถามคือ
แต่แฟนคลับตอบได้อย่างแน่นอนไปดูคำถามกันเลยนะคะ
อือฮึ จ้า
คำถามสัปดาห์นี้ของเราคือบนบัตรชมการแข่งขันมีภาพนักเตะคนไหนบ้าง
โอ้โห แล้วถ้าพี่ยังไม่มีบัตรพี่จะรู้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ไงมันก็ยากตรงนี้
เออใช่ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตอนขึ้นหน้าจอตอนนี้มีรูปบัตรเนี่ยรีบทายเข้ามาอ้าวมีคำเฉลยนะฮะมี
เออ เออ เออ
A B C ให้เลือก
อ่าข้อ A เมสซี่เนสตาชาบี้เฟสฟาเบกัสปูโย
อืม
ข้อ B เมสซี่เนสตาชาบี้เฟสฟาเบกัสเนม่า
เชสฟาเบกัสเดมาอ่า
อ่าข้อ C เมสซี่เนสตาชาบี้เฟสฟาเบกัสอ๋อต่างกันแค่คนสุดท้าย
เชสฟาเบกัสแล้วก็ดาวิดบีย่า
จะเป็นปูโยเนม่าหรือบีย่าเนาะอืมอืมอืม
เอ อนะฮะส่งมาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์นะจ๊ะข้อความละสามหมื่น
ค่ะ
บาทเท่านั้นเอง
ถูกค่ะแจกเหมือนเดิม
รายการนี้ดังฮะข้อความต้องแพงหน่อย
ถูกเศรษฐีดูเท่านั้น
นะฮะ เออบัตรมูลค่า
เออ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครส่งมามากที่สุด
รับไปเลย
อืม
นะคะสองรางวัลรางวัลละสองใบเหมือนเดิมสัปดาห์หน้ามาเฉลยผู้โชคดีกัน
ต้องตอบถูกด้วยนะครับเพราะว่าบาซ่าเนี่ยเขาจะมาอีกทีวันที่เจ็ดนี้ใช่ไหม
เจ็ดสัปดาห์หน้าละ
สัปดาห์หน้าถ้าพลาดนะอีกทีหนึ่งชาติหน้าเลยนะ
อ่า
<laughs> พอดูแล้วคงไม่น่ามาอีกแล้วบาร์เซโลนานะ
เออจริง
นะฮะ
อ่ะส่งมาเยอะๆส่งมาเยอะ
เออเออ เออแล้วยังมีอะไรอีกเนี่ยยังมีอะไรอีก
ๆมีเรื่องอัปเดตข่าวสาร
มีกระเป๋าแจกไหมสัปดาห์นี้มีกระเป๋าด้วยผ้าพันคอด้วย
แจกอีกนะคะ
เออแจกด้วย
อาแจกอีกสำหรับ
ใครส่งมาที่พลาดบัตรรางวัลใหญ่
อ่า
เหมือนเดิมฮะกระเป๋าที่ที่เห็นอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า อ่า
นะฮะแล้วก็ผ้าพันคอด้วย
ใช่
แจกให้ด้วยเหมือนเดิม
แจกให้ด้วย
อืม
อ่ะเบิ้ลเข้ามาเยอะๆ
อยากจะอยากจะเตะบอลแล้วอะตอนนี้
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยอยากจะเตะบอลเหลือเกิน
อัพข่าวก่อนอัพข่าวก่อน
อ่ะมีข่าวอะไรหรือแชร์สัปดาห์นี้
มีข่าวกุนซือคนใหม่ของบาซ่าเขาได้มาแล้วคนที่มาแทนตีโต้บิลาโนบ้านะคะ
เออ เออครับ
อ่านั่นก็คือเคราโดมาติโนนั่นเองค่ะเทรนเนอร์ปารากวัย
โอ้โหดังจริงๆ ดังจริงๆ
เสียงเชียร์ใช่ไหม
เก ไอเนี่ยไอเคราโดมาติโน่เนี่ย
กองเชียร์เฮกันเลยดูดิ
ประธานโทษเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินชื่อเลยแหละ มาจากไหนวะคุมบาซ่า
ปารากวัยพี่
เฮ้ยงงมากเลยอ่ะ
มาได้ยังไงทำไมคือเอาไปดูผลงานดีกว่าผลงานเขาบอกว่าเขาสามารถอืม
เออเออเออ อืม โคปาเดโคปาลิเบอร์ตาเดเลส
เออนั่นแหละ
เห็นเห็นได้แชมป์อยู่
ใช่ใช่แต่เราก็ไม่รู้จักเลยอะนะ
อ่ะบอกตรงๆไม่รู้จักอดีตเทรนเนอร์ของนีเวลส์โอบอยครับซึ่งเป็นทีมในอาร์เจนตินา
เออ
นะครับเป็นกุนซือคนใหม่เนี่ยเซ็นสัญญามาสองปีทำงานแทนติโต้อย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยป่วยดีแชร์
เออ ค่ะ
นะครับสัปดาห์นี้ได้ตัวเรียบร้อยคนนี้เป็นใครพี่ไป
อืม
search หาดูใน วิกิพีเดีย
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้จักเลย เฮ้ยมันเป็นใครวะอยู่ๆก็เข้ามาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพงเกี่ยวพันอะไรแบบ
ไม่ เนาะ
ยังงงอยู่ว่ามายังไงเนี่ย
เออเอาแน่นอนว่าเขาเป็นคนปารากวัยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเกิดในอาร์เจนตินา
เออไม่เกิดเป็นคนอาร์เจนตินาเกิดที่โรซาริโอในอาร์เจนตินาแต่มีประสบการณ์ในการพาสโมสรจากปารากวัยนะฮะเข้าไปคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยใหญ่อย่างลิเบอร์ตาดอเลสครับคว้าแชมป์ลีกสามสมัย
อ๋อเป็นคนอาร์เจนตินา อ๋อ อืม
คว้าแชมป์อะไรเนี่ยเซโรปอเตนโยอีกหนึ่งสมัย
อืม
ซึ่งไม่เคยรู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
พาทีมชาติปารากวัยผลงานที่ชัดเจนที่สุดครับคุณผู้ชมพาทีมชาติปารากวัยเนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี
อืม
สองพันสิบ
อืม
เออเนี่ยเท่านี้ที่รู้จัก
เนาะ
นะฮะหลังจากนั้นก็
ปัจจุบันอืม
กลับมาพาทีมแอตเลติโกมิไนโร
อืม
ในรอบรองชนะเลิศของโคปาลิเบอร์ตาโดเลส
ค่ะ
ประมาณชิงแชมป์ทวีปของทางอเมริกาใต้
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ก็ไม่ไม่ได้แชมป์นะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะ
เออ
อ่า
ปัจจุบันอายุห้าสิบปีครับเซ็นพึ่งพาล่าสุดเนี่ยพึ่งพานีเวลส์โอบอยเนี่ยคว้าแชมป์ลีกของอาร์เจนได้
อืม
อาจจะเพราะว่าเป็นคนอาร์เจนหรือเปล่าเอามาแล้วจะได้ดูแลเมสซี่ได้
<laughs> คนเดียวเลยใช่ป่ะ
เออคนเดียวเลยคนอื่นช่างมัน
หรือเป็น request ของเมสซี่หรือเปล่าส่วนตัว
เนี่ยฮะ แล้วก็งานนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนบรรดาสตาฟด้วยดีแชร์
อ่า โอ้เยอะเยอะเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะ
จอร์ดี้ดูลงลูล่านี่อาจจะอาจจะออกก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะแต่สตาฟที่เตรียมดึงเข้ามาครับเอวิโอเปาโรโรโซ
เออ เออ อ่า
จอเก้โปตาโซนะฮะ
อืม
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
<laughs>
เดี๋ยวเปิดฤดูกาลเนี่ยคงจะได้รู้จักกันแล้วผมเชื่อว่ามาเมืองไทย
เออ
เราคงได้เห็นเขาเหมือนกันนะดิแชร์
เพราะเขาว่าเพราะเขาเซ็นสัญญาสองปีแล้วเรียบร้อยน่าจะมาอยู่นะคะเดี๋ยวได้ถาม
นะฮะ
เอฟ ซี ของบาซ่ารู้สึกไงกุนซือคนใหม่ด้วย
เก ราโดมาติโนนะฮะประวัติก็ไม่เคยเล่นบอลอาชีพในใน
อืม ค่ะ อืม
ในบาซ่าก็ไม่เคยก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
อ่ะยังคงอยู่ที่เรื่องของบาซ่านะกับเชสฟาเบรกาส
เออ จ้าจ้า ครับ
เจ้าของฉายาหลังคารถกระบะ
นักเตะหลังคารถกระบะครับเชสไฟเบอร์กาส
เออ เขาบอกว่าอาจจะย้ายไปแมนยูหรือเปล่าอันนี้ทางเรื่องของทีมบาซ่าเนี่ยปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของเชสฟาเบรกาสเลยล่าสุดอาจจะมีการยอมพิจารณาข้อเสนอสามสิบห้าล้านปอนด์ในการปล่อยตัว
อืม อืม โอ้โห
ให้กับแมนยู
ถ้าได้สามห้าล้านจริงปล่อยไปเถอะ
นะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอยู่ที่เชสอีกจะไปหรือไม่ไปอยากจะอยู่ก็อยู่ต่อได้
ปล่อยไปเถอะ เต็มที่เลย
ไปเลย
บาซ่าบอกปล่อยตามสบายเลยถ้าคุณอยากกลับไปอังกฤษ
อยู่อยากไปก็ไป อืม
คุณย้ายไปจากอาร์เซนอลมาอยู่คุณกลับไปไปอยู่แมนยูค
อืมุ
ณอยากมีชีวิตอยู่คุณก็อยู่ต่อไปนะคุณก็ย้ายกลับไปแล้วกัน
<laughs> แล้ว แล้วแต่เองเลยเออ
บาซ่าตามใจเลยนะฮะงานนี้อืม
เออแล้วเขาบอกว่าทางด้านแมนยูอาจจะยอมทุ่มค่าตัวมากกว่าตอนอยู่กับบาซ่าเดิมสองเท่าเลยนะ
หา
อ่าตอนอยู่บาซ่านี่ได้แสนปอนด์ต่อสัปดาห์
เพราะฉะนั้นสองเท่าคือ
สองแสน
โอ้โหไม่รู้หักภาษีหรือยังนะฮะ
อืม เออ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 
อ่ะไปอย่างเร็วเลยครับช่วงแรกข่าวของเรานะฮะยังมีเรื่องของ
อ่ะ แกเรตเบล
แกเรตเบลมาดริดบ้าง
ค่ะเห็นบอกว่าจะมาจะมาจริงๆมาได้หรือเปล่านะตอนนี้สังกัดอยู่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะบอกว่าข้อเสนอเจ็ดสิบสามล้านปอนด์บวกกับฟาบิโอโคเลนเทาก็ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตัวหรือเปล่า
อืม จ้า โอ้โห ฟูลแบ็กแบ็กซ้ายชาวโปรตุเกสนะครับในการที่จะ
อืม
สวาปกับทางด้านของเกเรตเบลเบลเนี่ยเล่นซ้ายได้เล่นหลังตอนแรกก็ดังจากกองหลัง
อ่า ค่ะ
ตอนหลังมาเล่นตัววิงนะฮะริมเส้นด้านซ้ายเล่นได้หมด
อืม ค่ะ
มาดริดอยากได้ครับข้อเสนอเจ็ดสิบสามล้านปอนด์ครับคุณผู้ชมครับ
อืม
มันดูแล้วโอเวอร์ไปหรือเปล่า
คือเขาบอกดานิเอลเลวีประธานสโมสรของไก่เดือยทองไม่ยอมคือปฏิเสธ
อือฮึ ของสเปอร์ปฏิเสธอย่างเดียว
ปฏิเสธบอกไม่เอาไม่เอา
เออ
ยิ่งยิ่งมามาแลกกับโคเอนเทราก็ไม่เอาอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่ได้อยากได้เขาว่ากันงั้น
งานนี้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่ามาดริดกับทางด้านของเกเรตเบลมีข่าวมานานแล้วที่สำคัญเนี่ยซีดีซีดาน
อืม อืม
ซีดานนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเกเรตเบลเป็นการส่วนตัว
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซีดานพยายามต้องดึงให้ได้ครับอยากจะได้มากแต่ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ค่ะ อืม
และถ้าสำเร็จเจ็ดสิบสามล้านบวกโคเอนเทราดีลนี้นี่ป้าไปเกือบเก้าสิบล้านเหมือนกันนะ
เออ
เพราะคนเทราต้องมีประมาณสิบกว่าล้านขึ้นเนี่ย
แต่อยากให้มาจัง อยากให้มาสร้างสีสันเนาะให้กับทีมนี้อ่ะไปดูชุดใหม่ของมาดริดดีกว่าในซีซั่นหน้านะคะเปิดตัวมาแล้วชุดสีฟ้า
เออ ได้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  มีด้วยเหรอ เออเออเออ
พรีเซนเตอร์นะคะที่มาเปิดตัวชุดก็คือคาริมเบนเซม่าเมซุตโอซิล
ครับ
แล้วก็โมราต้า
โมราต้านั่นเองกองหน้าดาวรุ่งนะฮะ
อ่า ชุดสีฟ้าใช้กับฤดูกาลหน้าเนี่ย
มีภาพไหมโอ้โหสวยสวย
หลายคนบอกว่าใช่เลยชุดนี้แหละ โดยเฉพาะกับมีบทสัมภาษณ์ของเบนเซม่าเขาบอกว่าเขาชอบสีฟ้า
เออ
เพราะว่าเหมือนชุดสีทีมชาติเขาเอง
อืม อ๋อทีมชาติฝรั่งเศส
เออ
เออเหมือนทีมชาติฝรั่งเศส
ก็เลยทำให้รู้สึกอิน อินเป็นพิเศษ
เออ
โอซิลก็บอกเยี่ยมเลย เหมือนกับเป็นส่วนประกอบของชุดแข่งก่อนๆ และรู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้เล่นในเสื้อสีเดียวนี้
อืมเป็นชุดทีมเยือน
อ่า
นะครับสวยงามมากใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะมีแล้วแถวโรงเกลือกับ
<laughs>
<laughs> ยังไม่มี
แถวสนามสุพัชราไสย
ตามห้างมีแน่นอนนะฮะอ้าวหมดเบรกแรกครับเอออยากเตะบอลแล้วอ่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ ยังยังยังเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับของมาดริดบาซ่าดีกว่านะตอนนี้
ดีฮะดีฮะ
ดูวุ่นวายวุ่นวายไงไม่รู้ช่วงหน้าเดี๋ยวดึงตัวเข้ามาคุยกัน
ไปเลยฮะ